นี่จะเป็นเสียงไมค์ปกตินะครับ เวลาลูกค้าใส่ประชาสัมพันธ์ก็ใส่เสียงไมค์ธรรมดาเว้าไป หรือใส่งานพิธีการเฮาก็ใส่เสียงไมค์ธรรมดา แล้วถ้าถึงเวลาหนึ่งอยากจะร้องคาราโอเกะ หรือเฮ็ดเครื่องเสียงเซานะครับ ก็เล่นง่ายๆนะครับ มีสามตัว มีเพลง มีไมค์ มี effect นะครับ ผมก็ตั้งไว้ให้แล้ว ไปฮอดลูกค้าก็เอา effect ขึ้นเลย ถ้าเกิดอยากร้องเพลง ทดสอบ สาม สี่ เช็ค นี่เห็นปะ นี่เวลาเขาจะใส่ effect เขาก็ใส่ทดสอบ สวัสดีครับ สวัสดีครับ นี่เห็นปะ เวลาคือใส่ง่ายๆ ลูกค้าแค่หมุนอย่างเดียว บ่ต้องเฮ็ดหยังนะครับ นี่เวลาจะบ่ใส่ effect เอาลง เวลาเขาจะใส่ effect เขาก็แค่หมุนขึ้น ทดสอบ ทดสอบ สาม สี่ เพราะว่าทุกตัวผมเฮ็ดไว้ให้เบิดแล้ว ลูกค้าแค่ใส่งานอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวไปฟังเพลงกันครับ ผมก็จะพามาเบิ่งชุด 8 คูณ 8 ที่สามารถแยกเป็น 4 คูณ 4 ไอ้ 4 คูณ 4 ก็ได้ 2 คูณ 2 ก็ได้ ก็คือคอนเซ็ปต์อะ ชุดใหญ่ของลูกค้าเป็น 8 คูณ 8 ตู้นี่จะเป็นตัวท็อปนี่นะครับ นี่ ตัวท็อปตัวนี้ใส่ 750 ใส่ 750 ปากไล่เล่นะครับ แล้วก็ตะแกรงปั๊มก็คือภาพลักษณ์แบบนี้เลยด้านนอกนะครับ ก็คือรีวิวบ่อยแล้ว ที่นี่ก็จะเป็นตู้ตัวเนี้ยนะครับ ส่ำตู้ตัวท็อปละ ต่างแค่ตะแกรงกับหูจับซื่อๆนะครับ ประเภทสินค้าหรือดอกลำโพงอย่างอุปกรณ์ที่ใส่ข้างในอ่ะ คือตัวท็อปเบิดทุกอย่างนะครับ เสียงก็คือกัน ต่างกันแค่ภายนอกนะครับนี่ ภายนอก ส่วนด้านหลัง ด้านหลังนี่เขาก็จะเล่นอยู่ที่ 4 โอห์ม เล่นง่ายๆ สบายๆ เบาๆนะครับ เล่นสองข้างเลย ก็ประมาณนี้ลูกค้า ชุดนี้ลูกค้าตั้งใจจะเอาไปใช้งานแบบว่าบางเทื่อก็จัด 8 คูณ 8 ใหญ่ๆเลย บางครั้งก็อาจจะมีแยกเป็น 4 คูณ 4 ไปสองชุด บางครั้งก็อาจจะแยกเป็น 2 คูณ 2 ไปสี่ชุดนะครับ ก็คือแยกเป็นชุดเป็นชุดไปเลย ผมก็ตั้งระบบให้ลูกค้า เดี๋ยวเบิ่งเครื่องปรุง เบิ่งเครื่องปรุง เวลาลูกค้าเอาไปใช้งานนี่ ก็คือ ผมจะตั้งให้ ข้างบนมีมิกเซอร์ ข้างในก็สิมีไมค์ แล้วก็ปรีดิจิตอลนะครับ แล้วก็ปรีดิจิตอล K500 แล้วก็พาวเวอร์ขับกลางอยู่ไอ้แร็คนี่ พาวเวอร์ขับเบสอยู่ต่างหากนะครับ ที่เนี่ย ชุดเนี่ย เวลาลูกค้าแยก 2 คูณ 2 4 คูณ 4 ผมตั้งโหมดไว้ให้ลูกค้าเลย หนึ่ง สอง สาม ลูกค้าสามารถใช้แบบงานทั่วไปได้เลย ก็คือเวลาเอาไปแยกอะ กดตามโหมดที่ผมตั้งให้ บอกลูกค้า ลูกค้าต้องการใช้แบบไหน ผมตั้งโหมด ตั้งโหมด ลูกค้าบ่ต้องไปจูนเลย ไปฮอดเปิดเร่งเสียง เปิดไมค์ เปิดหยังอย่างเดียวนะครับ ประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปฟังเสียงกันนะครับ ว่าเสียงจะออกมาประมาณใด
ค่ำแล้วนกกาบินกลับรัง พี่ยังเกี่ยวข้าวอยู่นาคนเดียว แฟนจากไปทิ้งข้าทิ้งเหี่ยว หน้าเหี่ยวก็ยังไม่มีเอวบาง โอ้เอ๋ย แล้วใครจะมา ก็ฟัง พี่คอยนับวันตั้งตาจ้องทาง ตะวันลับเลือนปลายอย่าง พี่ยืนคร่ำครวญคนเดียว เดาพรไส้เดา เหลียวหาน้องสายตาขมอแนวเจ้าตาฟ้าเห็นแต่ข้าเจ้าเสียงเจ้าดังคน ยืนตัวตนใต้ห่มจำปาเงา อุราคิดนำจนเสือ เธอไปแล้วลืมคนคอยอยู่หาดพนังนางหูตาตั้งนั่งคอย คอยชักคอยกินเหล้าเหงาใจ เจ้าจากไกลเหลือแต่ความฝัน เกี่ยวข้าวคอยไอ้ตู้เป็นคู่ทุกวัน ฉะไหนเธอลืมคำมั่น จากกันเหมือนตายทางเป็น เห็นคุณค่าบ่นอชนะแฟนเจ้า